หากินข้าว หากินข้าว
วีรชน หัวหน้าพรรค
เชิญคณะกรรมการอนุสรณ์สถานก่อน
หัวหน้าพรรคเด้อ
ครับผม
นี่
พี่น้องเราก็คง การแสดงของคนของเราเนี่ยจากของเงินมา
ชื่อเพิ่นเด้อเนี่ย ชื่อเพิ่นเด้อ ชื่อเพิ่น ชื่อผู้นำค่ะ วันนี้มาทำบุญ กระดูกท่านก็บรรจุไว้อยู่ตรงนี้นะ พระธาตุนะ ตั้งสถานอยู่ตรงนี้นะ ตามป่าตามดงค่ะ โอ้ บ่าย 2 เฒ่าเบิดแล้ว สมัยนี้ทหารเก่า เฒ่าเบิดแล้วนี่ รุ่นเก่าๆ เป็นหน่วยรบ เฒ่าเบิดแล้ว
บ่าย 2 มาเจอกัน จะมีอาสานะคะ มารำวงย้อนยุค ให้พวกเราชื่นใจ ไม่ใช่รำวงแต่ก็เป็นรำวง
สักบ่าย 2 เด้อครับ บ่าย 2
ตอนนี้บ่ายเท่าไหร่จ๊ะ บ่ายจักโมงเลยเดี๋ยวนี้
เต็มแน่นอน
บ่ายโมงกว่า
ฮะ
เหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง บ่ายโมงตอนนี้
เหลืออีกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ เตรียมตัว เตรียมตัว
ให้เขาเปิดเครื่องเปิดอะไร
เมื่อเวลานัก
เหลือแค่
เข้ามาฟ้อนรำให้ดู กรุณานั่งประจำที่ อย่าลุกหนีไปอีก
40
เพราะตอนนี้ใครเข้าห้องน้ำไปเข้าก่อน
บ่ายโมง 35 ตอนนี้
ไปก่อน ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เวทีนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเก็บเสื่อก็ได้ค่ะ
ใช่ เก็บเสื่อไปเลย เดี๋ยวบางเสื่อมันสิล้ม
มาบ่าย 2 นะครับ
จักหน่อย จักหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวผู้เฒ่าสิล้ม
แม่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ผมบ่ฮู้จักได้
นี่ยังก็ ซื้อสร้อยแน่เจ๊ ซื้อสร้อย ซื้อสร้อยแว่นตาแน่
เปิดแน่
เปิดเพลง
เปิดเพลงนั่นแหละ
เปิดเพลงซื่อๆ นะ อย่าพาเปิด เขาถ่ายคลิป เดี๋ยวมันจะติดเหลือง ให้เขาถ่ายคลิปก่อน ตรงนี้ก็ทหารเก่า แต่ตอนนี้ก็ไม่เก่าแล้ว เฒ่า เฒ่าแล้ว เป็นกองทัพ เฒ่าแล้ว
นี่หมู่ถ่ายรูปทางหลัง
ลงให้เขาเห็นทั่วโลกแห่งคักเลยว่า ว่าเฮายังสู้อยู่เนาะ
ถ่ายเป็นคู่ได้บ่
เข้าใจกัน 40 กว่าปี แล้วมาปรับทุกข์
มาปรับ
ผมสิจำไว้แต่มื้อนี้อีกแล้วบัดนี้ ตอนนั้นมันหลงแล้ว
นั่นแหละ
แต่มื้อนี้แหละสิจำไว้แต่มื้อนี้
ถามใหม่
นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เราเริ่มจาก
เริ่มต้นใหม่
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่ ให้ฮู้จักเลยแล้วบัดนี้ ให้เป็นพี่เป็นน้องอีกคือเก่า
ครับ เฮ้ย อย่าว่าเลย นับแต่มื้อนี้ก็ลืมคือเก่า
เมื่อฮอดเฮือนบ่ เมื่อฮอดเฮือนเพิ่นลืมได้สิ
ลืมแล้วเนาะ
ขุดมามันก็ต้องจำเนาะ
นกเลยครับ
นี่ผมอยู่
กินเลย กินโลด กินเลย เออ ได้ ค่อย
ย่างกินหลาย
โอ้ย
ระวังอันนี้บอกที่มือ
จักหน่อยเพิ่นเขาสิเปิดหมอลำวง เจ้าไปสิเข้าไปเต้นนะ
เวลาเท่าไหร่
บ่าย 2 โมง เขาจะให้เต้น
เออ ฮู้จักอยู่
ไหน
แม่เราก็
ค่อยบ่ แต่ว่าค่อยก็เต้นได้อยู่
มันบ่ได้ เราก็สู้
ค่อยบ่แม่นหางเครื่อง ค่อยเป็นสหาย
มันยาอ่อนนะ
เจ้าคือตัดผมทรงอัน
ทรงทหาร
นี่ ทรงสุริโยไทยแท้
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ประเพณีความม่วนมาแล้ว นักรำวงแห่งบ้านกกอก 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 ถ้าคุณแต่งตัวพร้อมแล้ว
มาเลย
เปิดให้คุณมารำวงแล้วนะคะ มิตรสหายประชาชนทางนี้อยากดูพวกคุณเล่นมากเลยค่ะ มาได้เลยนะคะ ตอนนี้เรารอคุณแต่งตัว กรุณาแต่งตัวและเคลื่อนย้ายมาเล่นที่ศาลาได้เลยนะคะ
เจ้านาย เฮาน่ะมันเว้าได้หมดเฮา
มิตรสหายต้องการดูการฟ้อนรำวงการกุศลแห่งบ้านกกอกเลยนะคะ เชิญมาได้เลยนะคะ สาวน้อยรำวงแห่งบ้านกกอก
ให้กูมีเงินเป็นล้านกูก็บ่ได้รังเกียจหมู่เด้เฮา
เราตาม
ให้ชวนไปกินเหล้านะ
คนเฝ้า
หมู่ไปติดตรงชาวบ้าน
รำวง แต่งตัวเสร็จแล้ว move on มาที่นี่เลยนะคะ รออยู่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในน้ำใจไมตรีที่จะมาเล่น มาฟ้อนให้เรา คนที่มางานนี้สนุกสนานค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ อนุสาวรีย์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เลย สภ.กกตูมมาค่ะ สวัสดีค่ะท่าน โอเคนะ ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เสิร์ฟของหวานบ่